สนับสนุนโดยปัญหาผมร่วงนึกถึงแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าและแฮร์โทนิก บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียนบูติคแอร์ไลน์ ทรีบรอดแบนด์หกเมกได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศโทร หนึ่งห้าสามศูนย์ คุ้มค่าครบเซตเลือกเครื่องปรับอากาศยูนิแอร์ ยูนิแอร์ แอร์พันอึด บ้านสวยเหมือนใหม่ไปอีกนานด้วยสีดูลักซ์เวเทอร์ชิล
ท่านผู้ชมครับเจาะใจนะครับเรามีความเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยมาจากการที่พวกเราเนี่ยมองเห็นคุณค่าในตัวเอง
ครับ
นะครับแต่ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับเผื่อแผ่แบ่งปันและที่สำคัญคือสร้างแรงบันดาลใจไปให้กับคนรอบข้าง
ครับ
ยิ่งมีคนทำแบบนี้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นพลังให้กับสังคมได้มากขึ้นเท่านั้นครับ
คืนนี้เราจึงอยากจะส่งความสุขไปสู่ท่านผู้ชมนะครับโดยคุณบ๊วยกับคุณตุ้ยตุยเจ้าแห่งการส่งความสุขประจำรายการของเราพร้อมด้วยคุณโต้งรัฐภูมิอยู่พร้อมแห่งมูลนิธิ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์จะไปสานต่อโครงการเพื่อนร่วมโลกนะครับจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในระยะฟื้นฟูที่จังหวัดอยุธยาครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้บ๊วยและตุ้ยตุ๋ยนะครับเออรู้สึกมีความสุขเทศกาลปีใหม่แบบนี้เราสองคนก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เขาถือว่าเป็นประเพณีของรายการเจาะใจนั่นก็คือประเพณีวิ่งบ๊วยนะคะ
ใช่ ใช่ เต็งตะเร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 งโอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งควาย
วันนี้พี่บ๊วยจะมาทำอะไรคะ
เราจะมาทำของขวัญชิ้นใหญ่นานๆได้เจอคุณผู้ชมทั้งทีนะครับเราจะมีเครือข่ายจากทั่วประเทศมาช่วยกันทำของขวัญชิ้นนี้ครับ
เดี๋ยวนี้มีเครือข่ายเหรอ
ถูกต้องทวิสเตอร์โอบีบีชัดกันใหญ่ไม่ธรรมดานะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับเจ้าหน้าที่จากมูลที่
โอ้ โหคนลุกสู้
หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์พี่โต้งของเรานั่นเองนะคร
สัวัสดี
บ
<chuckles> ครับสวัสดี
ค่ะพี่โต้
สวัสดีครับ
ครับครับ
ประธานของเรานะครับพี่โต้งผมกับพี่โต้งเคยมาโรงเรียนนี้ทีแล้ว
ครับ ใช่
อืม
ราชงาประชาบำรุงนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็มาดูตอนที่น้ำก็ท่วมน้องก็ยืนเคารพธงชาติน้ำท่วมถึงครึ่งแข้งเลยทีเดียวทำไมเราถึงเลือกทำที่นี่ครับ
อืม
เป็นโรงเรียนแหล่งสุดท้ายของอยุธยาเลยนะ
อ่า
บริเวณตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลาดงานะครับแล้วแอ่งน้ำลาดงาที่อยู่ด้านหลังโรงเรียนเนี่ยมันเหมือนกับกับว่าเป็นแอ่งน้ำที่เสียสละให้กับคนกรุงเทพอะตกเมื่อไหร่
ค่ะ ไอ้ด้านหลังโรงเรียนเนี่ยเหรอคะ
ใช่ตกเมื่อไหร่ที่นี่จะท่วมตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย
ท่วมเมื่อนั้น
อืม
มองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอ่อเราย้อนกลับมาทำอะไรต่างๆที่นี่ดีไหมคือมันเหมือนกับว่าบ้านก็บ้านก็เสียหาย
ครับ
ชีวิตก็
อืม
เพิ่งเริ่มต้นใหม่
โดยส่วนตัวของแต่ละบ้านเรือนเองเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้วจะมาทำสิ่งที่เป็นของส่วนรวมมันก็หนักเหมือนกัน
ใช่ลำบากอยู่แล้ว ก็หนัก
มันต้องมีคนมาช่วยกันอาสา
ใช่ เราก็เลยกระจายไปในเครือข่ายเรา Twitter Facebook
ค่ะ โอ้ซึ่งพี่บ๊วยมีไหมมีไหมมีไหม
บีบี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีสักอย่าง
ซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรบ้างครับพี่โต้งครับ
ครับ ก็เราก็จะทำหลายๆส่วนก็จะแยกออกมาตั้งแต่ส่วนของชาวบ้านส่วนที่สองก็เป็นของนักเรียน
ครับ ครับ
ส่วนที่สามเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญก็คือชุมชนที่อยู่ในเครือข่าย
จิตอาสาต่างๆ
Facebook อะไรต่าง
ค่ะ
เราจะมาปลุกกระแสวัฒนธรรมการลงแขกกันอีกครั้งหนึ่ง
ๆอ่า
เอ อ
วันนี้ทั้งวันครับเราจะร่วมกันทำของขวัญชิ้นใหญ่ในช่วงส่งความสุขครับจะเป็นอย่างไรต้องติดตามลุย
รายการเจาะใจแล้วก็ พันห้าร้อยไมล์ของเรานะครับ ยังกลับมาช่วยตำบลไร่งานอีกเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอเข้ามารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่า นึกไม่ถึงว่าพี่ๆน้องๆนั้นจะมาร่วมกันกับเราขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณในความร่วมมือร่วมแรงของทุกๆคน
งานที่พวกเราทำในวันนี้ Big Cleaning Day ในวันนี้นะครับเป็นของขวัญชิ้นที่ คิดว่าพวกน้องๆน่าจะถูกใจถูกใจไหมครับ วันนี้เราจะช่วยกันนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ชาวบ้านทางลาดงาเองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับเราก็มาจากกรุงเทพก็จะมีจากรายการเจาะใจนะครับบ๊วยตุ๋ยแล้วก็มีพี่โต้งนะครับหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่จากพันห้าร้อยไมล์นะครับอ่าปรบมือให้กับบ้านเล็กด้วยครับบ้านเล็กนะ ส่งปัจจัยในเรื่องของจำนวนเงินมาส่งแรงมาด้วยแล้วก็แขกเจาะใจหลายๆคนที่รู้ว่าวันนี้เราจะมาช่วยที่ลาดงากันก็ส่งปัจจัยมาช่วยนะครับรวมถึงปูนอินทรีย์ด้วยส่งอุปกรณ์ในการก่อสร้างรวมถึงปรับภูมิทัศน์ต่างๆมาช่วยพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับใครมีจอบก็ไดย่าอ่ะไปไดย่าไป
อืม ค่ะ ไม่ไม่ได้เอามา
ไหน
อะไร
เอาไป
ใครใครเสียงใคร นี่ไม่ได้จอบอันนี้มันหนาว หนาวจนฟันออกปากไง
เอาละครับเดี๋ยวเริ่มทำงานกันเลยครับโอเค
โอเค
พวกเรารวมพลังสู้ไปสู้ เย้ เอา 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 ตอนนี้เดี๋ยวเราจะจัดภูมิทัศน์ใหม่หน้าโรงเรียนนะครับจะเห็นได้ว่าบรรยากาศเนี่ยแห้งแล้งแล้วก็มีหญ้าขึ้นมารกเดี๋ยวเราจะจัดเคลียร์ให้หมดโรงเรียนเราสวยงามอย่างเงี้ยการที่ชาวบ้านมาช่วยกันแล้วโรงเรียนเราสวยงามขึ้นอย่างเงี้ยมันช่วย
นี่เหรอคะห้องพยาบาล อย่างนี้เดี๋ยวเราก็ต้องกวาดใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วยกันเช็ด แล้วเราก็ค่อยปูที่นอนเนาะเนาะ ห้องพยาบาลของเราเสร็จหรือยังน้อง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วห้องพยาบาลโอ้โหสะอาดสดใสแล้วก็มีผ้าปูที่นอนนะอากาศก็ดีฝุ่นก็หายไปละเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไหวไหม
ไหว
ไหวงั้นลุยต่อเลยไปเอ้าเต็งตุเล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 งเต็งตุเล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 ง
มีความสุขมากครับ ผมมาที่นี่ห้าครั้งแล้ว แล้วแต่ละครั้งเนี่ยความรู้สึกมันต่างกัน วันแรกๆมาเนี่ยแบบเศร้าเลยอ่ะ เพราะโรงเรียนมันจมน้ำแล้วเด็กๆเนี่ยเขา เรานึกถึงลูกเราอะนะนึกถึงลูกหลานเราว่า ถ้าโรงเรียนเป็นอย่างนี้เราจะให้ลูกเรามาเรียนไหม แล้วเราก็ได้เห็นว่าเด็กๆก็เดินเหงา ครูก็เหงา ชาวบ้านก็ยิ่งเหงาไปใหญ่เลย วันนี้ดีใจมากครับว่าในสิ่งที่เราฝันกันน่ะมัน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 เป็นไปได้อะถ้าเราร่วมร่วมมือกันโดยเฉพาะยิ่งแล้วเนี่ยก็ได้ในหลายๆส่วนที่มาช่วยเหลือกันอยากจะทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดอะอยากจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้เด็กๆอะเพราะว่าในสิ่งตรงนี้เนี่ย มันมันเหมือนกับรอยย้อนกลับไปแล้วเราลองนึกดูว่าถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วมีใครมาช่วยเราแบบนี้ในช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นของขวัญที่พิเศษสุดๆเลยผมก็เต็มที่
พวกเราไม่ต้องกลัวนะเราทำความดีนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนเห็นความดีของเราเองเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยจากคนไม่มีตัวตนสักวันเราจะมีชื่อเสียงจากการทำดีก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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  สุดยอดเยอะ สุดยอดเยอะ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 ไอ้เป็นชื่อเสียงอ่ะเยอะเยอะ เยอะเยอะ
เขาให้มาทำงาน แล้วนี่ใครเป็นเจ้าเนี่ยใครเป็นเจ้าเอามา
ไม่ได้เล่นไพ่
ไม่ใช่ใครเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านนี้
นี่ไง พี่โอเล่นี่ไงพี่เล่ครับผมทิ้งงานไปเลยพี่อ่ะมาเด็กๆมา
อ๋อพี่เล่
มามา
เอามาทาสีทาสีหน่อย
แค่นี้เองนี่ก็เสร็จแล้วมั้งพี่
ไปไปเราไปดีกว่าเราไปทำบ้างดีกว่าระวังเหยียบค่ะระวังเหยียบ
เฮ้ย เฮ้ย
มันลาดแน่มันลาดแน่มันลาดเลยมันลาดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แค่เธอเท่านั้น ต้องการเท่านี้ ไม่ว่าวันนี้ หรือว่าเมื่อไหร แค่เธอเท่านั้นเท่านั้นที่
ความอิ่มอร่อยในครั้งนี้นอกจากร้านอาหารสีฟ้าแล้วนะครับยังมีร้านอาหาร Coffee Bean by ดาวคุณณัฐยาปางวุฒิพงศ์ร่วมสนับสนุนเงินมาด้วยนะครับ
ต้องการเท่านี้ ไม่ว่าวันนี้ หรือว่าเมื่อไหร แค่เธอเท่านั้นเท่านั้นที่สำคัญกว่าสิ่งใด ของขวัญอะไรมีค่าเท่าไรก็ไม่มีความหมายเท่าเธอ
ภารกิจในวันนี้จะจบสิ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีการประเมินผล เราต้องดูว่าการส่งความสุขในครั้งนี้ของเราสำเร็จหรือเปล่านะคะต้องถามผอเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ต้องถามผอเลย
พูดไม่ถูกนะแต่ว่าในชีวิตเนี่ยตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเจอภาพที่เกิดขึ้นกับตัวเองวันนี้มันมีความปิตินะครับปิติความสุขในใจก็คงจะสุขแทนลูกๆของเราทุกคนด้วย
พอรู้สึกท้อไหมครับเจอปัญหาขนาดนี้
คือ คือสภาพจริงๆถ้าบอกความรู้สึกคือท้อนะแต่ในสภาพตัวเองเนี่ยมันเป็นนักสู้ต่อชีวิตมาตลอด
อืม
ตั้งแต่เป็นครูนะ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเหลือคนสุดท้ายแล้วถ้าท้อไปนะหมายความว่าทั้งหมดนี่ก็หมดไปละนี่คือการทุ่มเทเพื่อต่อสู้ให้กับลูกหลานครับ
อืม
นั่นคือหน้าที่ของเรานะครับแต่ผลสุดท้ายมันก็มีความสุขนะ ก็มีคนเห็นมีคนเข้ามาช่วยอย่างเนี้ยแต่เวลานั้นคือความสำเร็จในชีวิตเราแหละ ผม ในนามของโรงเรียนลาดงาประชาบำรุงต้องขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ได้เมตตาให้กับ โรงเรียนลาดงาประชาบำรุงโดยเฉพาะลูกๆของเรามีหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ย ก็คงจะภาคภูมิใจไปตลอดว่าครั้งหนึ่งมีคนเห็นความสำคัญของเด็กกลุ่มนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ช่วยกันสนับสนุนในเรื่องหลายๆอย่างแม้แต่กำลังใจปัจจัยหรือเอาแรงกายเข้ามาช่วยวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นฐานให้เรามีพลังใจได้ทำต่อไปนะแล้วเด็กก็คงจะมีโอกาสที่จะสู้
อืม
พี่โต้งเองฟังแล้วรู้สึกอย่างไรครับพี่โต้ง
เอ่อ <clears throat> ผมผมรู้สึก มันเป็นมันเป็นอาหารชั้นดี ของของพวกเราทุกๆคนเป็นอาหารชั้นเยี่ยมแล้วก็มันทำให้เรามีพลังต่อต่อไปมันเป็นของขวัญชิ้นดีมากๆสำหรับผมแล้วก็เพื่อนๆอาสาทุกๆคน
อ่า คุณอาล่ะครับ
เอาว่าเด็กๆนักเรียนไม่ใช่แค่จะดีใจที่ได้เห็นโรงเรียนสดใส เด็กๆดีใจที่แบบ ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนไม่ทิ้งกัน
ผมเชื่อมาตลอดว่าความเก่งไม่ได้ทำให้มนุษย์อยู่รอดครับแต่ความดีทำให้มนุษย์อยู่รอดได้และวันนี้โรงเรียนลาดงาประชาบำรุงอยู่รอดได้เพราะความดีส่วนหนึ่งมาจากผอ.พี่โต้ง
อืม
คุณอาทุกๆคนที่ร่วมมือร่วมใจกัน
ชุมชน
ชุมชน
น้องๆนักเรียน
เกิดมีเหตุการณ์แบบนี้อยากให้เราไปส่งความสุขแบบนี้ทำเลยครับทำตลอดทั้งปีเลย
อืม หรืออยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะก็คลิกไปหนึ่งพันห้าร้อยไมล์ได้นะคะคลิกได้ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยไมล์เชิญครับพี่เป็นโอกาสของพี่ครับพี่โต้ง
ก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะมาร่วมกิจกรรมหรือสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธินะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม ไอ แอล อี เอส ดอท โอ อาร์ จี นะครับผมขอขอบพระคุณผู้ที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในแง่ของปัจจัยและก็แรงและก็กำลังใจทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นใน Twitter Facebook หรือว่าในเครือข่ายอื่นๆ
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ลาไป
ค่
มากครับ
ก่อนครับ สวัสดี
ะขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะ
ก็หวังว่าจากเนื้อหาของรายการในคืนนี้นะครับจะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีแรงบันดาลใจสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของรายการเจาะใจทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหน้าคือผมกับน้องณัฐแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือทีมงานทุกคนนะครับ
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีพลังกายมีพลังใจที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองดำเนินอย่างมีความสุขและมีรอยยิ้มกับทุกๆวันครับ
และรายการเจาะใจของเรานะครับจะยังคงนำเสนอเรื่องราวที่สร้างความสุขนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องในการขึ้นปีที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับ
ครับ
และเมื่อชมรายการจบแล้วคืนนี้นะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกนะครับใน Facebook ของเจาะใจได้นะครับตอบคำถามแล้วสามารถจะชิงรางวัลนะครับเป็นหนังสือดีๆจากแขกรับเชิญของเจาะใจของเราครับ
ครับ
คืนนี้เจาะใจหมดเวลาแล้วนะครับพบกับพวกเราใหม่พฤหัสบดีหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ